ก็พี่กิน
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ร้านยำครกจกกีนะ นะน้องบีทนะ หยุดไปหลายวันนะครับ
ปลาร้าเหรอ
วันนี้เปิดขายวันแรกนะเพิ่งจอดรถเลยนะ ยังไม่ ทันได้ทำนะจอดรถยังทำร้านไม่เสร็จนะ ดูลูกค้า เข้ามารุมล้อมเลยนะครับ
พอก่อนก็ได้
นะเดี๋ยว ไปทักทายน้องบีทกันนะ
โอ้โทษครับ
แม่ยำไข่หมึกด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่จัดร้านไม่ได้เสร็จเลยเหรอ
ยังไม่เสร็จเลย
เพิ่งมาจอดนะครับนี่นะ โอ้โหครกยังใส่กิ๊กกันเลย นี่นะ รู้ไหมลูกค้ามาร้องแต่กี่โมงเนี่ย
<laughs>
นี่นะ มาจากรังสิตอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับพี่กุ้ง
บ่ายสามครึ่งหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่
รอบที่สี่ จะมีรอบที่ห้าอีกไหมเนี่ย
มีค่ะ
มีเหรอ มั่นใจ
พี่กล่องอยู่นู่น
แซ่บจริงเนาะ นี่มาชอบพ่อค้าหรือว่า มาชอบแม่ค้าหรือยังไงหรือมาชอบยำ
พ่อค้าละหนึ่ง อย่าแกง
ฮะ
แม่ค้าค่ะ ฮะ
มาชอบแม่ค้าหรือมาชอบยำ
ชอบชอบยำ
ชอบแม่ค้านะ ชอบยำด้วย แม่ค้าน่ารัก นะ โอเคครับ เดี๋ยวดูน้องบีทยำกันนะ
ค่ะ ไข่ปูไข่ปลา ไข่แมงดา ไข่ปลาหมึก
นะลูกค้าเข้ามา
จักรยาน
ฮะ
น่ารักเหมือนจักรยาน
น่ารักเหมือนจักรยานหน้าถีบไปดิ
โอ้ยล้วงไม่ได้จะเอาน้ำ
ค่อยๆกันนะครับ อย่าไม่ต้องแย่งกันนะครับ ได้ทุกคน เพิ่งเปิดร้านได้ทุกคนนะครับ
ใจเย็นนะคะ
นี่อันนี้ลูกค้ารีบมาจดคิวกันนะครับ เหลาพญาสี่ไข่ นะแม่ค้าก็ช้าช้า ลูกค้าอยากกินแล้ว
อะไรนะเหลาเหลาพยาสี่ไข่
เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งมาสั่งอะไรบ้างอะ
ยำยกร้าน
ยำยกร้าน
อะไรนะโอเค
ไม่รู้เหรอ
ไข่ละอย่างไข่ละอย่าง
มีกี่ไข่ไข่ละอย่างไข่ละอย่าง
กล่องละสองร้อยอ่ะ
กล่องละสองร้อยบาท อ๋อ ระบุว่าสองร้อยเลยนะ
ทำน้ำก่อนอันดับแรก
โอเค เริ่มหรือยังหนู
ผู้ช่วย
หัวนมออก ดึงหน่อย
มันเซ็กซี่
อันนี้หยุดไปกี่วันน้องวิทย์
แยกน้ำ หยุดสี่วัน
สี่วัน
เอาเรียวเชียวลำยำเลย
เร็วเซียวกินเลย
กินเลยแล้วก็แยกน้ำกล่องเท่ากับเรียวเชียวมีสอง
สองกล่อง
ปลาร้าหมดเลย
ค่ะ เผ็ดและรุนแรง
ไม่แค่น้ำไม่เฉย
เผ็ดรุนแรงลูกค้าร้องโวยวาย
จ้า เดินเที่ยวไปก่อนเลยจ้า
บอกเผ็ดรุนแรงลูกค้าโวยวาย
วันนี้รอกินยำข้ามชาติ
รอกินยำข้ามชาติเลยนะ
สั่งชาตินี้
กินชาติหน้า
กินชาติหน้า
แต่ก็มาแล้วนะมา
แต่ก็มาสี่รอบแล้ว จะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
จริงๆวันนี้จะแวะซื้อปืนฉีดน้ำมาใส่ด้วย
หรอหาซื้อไม่ได้ที่มาช้าเนี่ยนะ
<laughs> นี่ไงมีนั้นเนี่ยตรงนี้
นั่นไงทำไมไม่ซื้อสะพายไว้
แล้วก็ฉีด
เนี่ยเราเราทำให้หมด
อันนี้เป็นยำ
ยกลา
พวกไข่ไข่
พวกไข่ไข่ ยำอะไรวะยำพวกไข่ไข่งง
ถ้าโอ๊ตมาแล้ว
เนี่ยน้องโอ๊ตนะน้องโอ๊ตสวัสดีครับ นี่นะ
ไว้มายืนฝั่งนี้เอาของใส่กล่อง ผ้าเป็นไหนเนาะเมื่อกี้
กินยำเหมือนทำคีโม
<laughs> ไม่ต้องทำคีโมร้านนี้ กินแล้วไม่ต้องทำคีโมลวกเองเลย
เป็นไงมะนาวลงราคาอย่างน้องวิทย์
แปดบาท
แปดบาท
ไม่ลงเลย
ช่วงนี้ต้องมาบ่อยๆค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทางด่วนฟรี
ทางด่วนฟรี <laughs> งั้นวันนี้จัดหนักๆไปเลย
จัดหนักไว้ทุกอย่าง จะได้ไม่มีไข่เจียว
ไข่เจียวเข้าไปข้างใน
เนี่ยเขาจดไว้แล้วเขาเข้าไปกันอ่ะมันไม่กดดันเนาะ
ไม่กดดัน เดินไปเลยไปเที่ยวก่อน
ถ้ารอเงี้ย
บรรเทาจิตใจ
แม่ค้า
แม่ค้า เหมือนหนูลืมว่าหนูใส่ไปเท่าไหร่แล้ว
กี่ลูก
ใช่ ไม่เป็นไร คุณพี่รับอะไรดีคะ
จดได้เลยนะครับ
ลูกค้าผู้ชายกับลูกค้าผู้หญิงนะ
คนละแตกต่างเลยนะ
แตกต่างกันนะ
เวลาลูกค้าผู้หญิงนี่พูดอีกอย่างนะ
เอาละ
เวลาผู้หญิงมาสั่ง จดเลย
จะเลย
ไปเดินเล่นก่อนถ้าผู้ชายสั่งอะเอาอะไรดีคะยืนรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาอะไรดีคะ น้ำปลาร้าสูตร
ผู้หญิง
อืมน้ำปลาร้าสูตร
ผู้หญิงผู้หญิงเดินไปผู้ชายรัดคิวอะ
<laughs> นี่ไงเข้ามาแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
เขียนเลยลูก เขียนไปแล้วค่ะ อ๋อเหรอ
เขียนมาต่ออะไรก็ได้จ้ะ ตัวเองเขียนมาเดี๋ยวต่อให้ก็ได้ เอาโอ๊ตไปไหน
นี่นะ ไปสระผมนวดคอบ่าไหล่
ถุงมือเราหมดเหรอมันมีอีกตะกร้าไม่ได้เอามาด้วยเหรอมันในตะกร้าก็มีนะ อีกถุงนึง
ถุงมือหมดเหรอ คู่เดียวทั้งคืน
ด้านหลังน้องบีทบรรยากาศดีมากนะครับ
น้ำกำลังขึ้นด้วยเนาะ
สามารถเอา เสื่อมาปูนั่งได้เลยนะครับ
อืม ขออนุญาตชิม โคกแรกลง
คิวซีทำงาน อุ้ยปากแดงไง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยปากแดงค่ะวันนี้ เป็นไง เป็นตาแซ่
ต้องให้โอ๊ตช่วย
อุ้ย
มันเป็นยังไงครับ
มันก็
น้องโอ๊ตชิมหน่อยน้องโอ๊ต
มันยังไม่ถึงใจเจ้
หันมาเยอะหันมาเยอะ
พอไหม
ฮะได้ไหม
ไม่หวานไปใช่ไหม
ได้ป่ะ อืมได้นะครับ
อืม
เข้าข้างกันเอง
ใส่น้อย
<laughs> กลัวติดฟันเหรอ อันนี้ของหนูทำให้ทานก่อนนะ
วันนี้ซอยใช่ไหม
กินเลยใช่ไหมคะ ได้เดือนเก้ามาไม่ได้แก้วขมิ้นมา
เหรอ
อืม
แก้วขมิ้นจะอร่อย เหลือง
ชิมให้หนูหน่อยสิ
เอามาเอามาช้อนมา
ให้หนุ่มชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบีทบอกให้ชิมนะ
ไม่มั่นใจเนาะคงนี้
โค้กแรกไม่มั่นใจหรอกไม่อร่อย เดี๋ยว
นะนี่เป็นยำน้องบีทนะครับ
<laughs> พอดีไหม
ขาดอะไร
ผ่าน ผ่านแล้วครับ
โอเคค่ะ มา
ลงถังขยะ
เอาอีก ไข่ปลาเรียวเซียวใช่ไหมคะ
เท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยค่ะ มันต้องถึงจุใจสองร้อยก็
ให้ไปเลยครึ่งกิโลสองร้อยอ่ะ
อืม
เอาให้เจ๊งไปเลย
โลละพันห้า
เจเลงรวบ
อืมลูกใหญ่มากนะนี่นะอืม
อืม
เหมือนลูกแก้ว
กินเลยเนาะหนูราดไปเลยนะคะ
อีกสามอันก็ได้
อืม
จกกียกร้านไม่เอาแซลมอนเนาะ
เอาเอาทุกอย่างเลยฝากเพื่อน
อ๋อ
เอาไปฝากดีกว่าเพื่อนจะซื้อ
อืม
วันนั้นเพื่อนกินแต่น้ำเนื้อไม่เหลือเลย
ช่ำ
โอ้โห
ๆค่ะ
นี่นะ นี่ เอฟ ซี รังสิต สั่งกลับไปตั้งหลายชุดนะแล้วก็มากินหน้าร้านอีกหนึ่งชุดนะ
แล้วก็ปลูกแยกน้ำหน่อย
นี่นะ <laughs> เป็นไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรสชาติเหมือนเดิมอ่ะ บอกหน่อยรสชาติเหมือนเดิมไหมครับ อืม อร่อย เหมือนเดิมนะครับนะเหตุผลที่มาบ่อยนะครับ ที่แรกนึกว่าชอบไหมคะ
อืม วันนี้ไข่ลูกใหญ่มากเลยนะพี่ อืม
ไข่อะไรลูกใหญ่ครับ
<laughs> ไข่ปลา
ไข่ปลานะ
อย่าแกล้งหนู
นะลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ จดได้เลยนะครับ หน้าไม่งอรอไม่นาน
ไอ้รอนานเนี่ยหนูไม่ confirm นะ <laughs> อืม แล้วก็ยกร้าน
ต่อด้วยยำยกละโอ้โห
โอ้โห
เอาดีดี
แบบนี้แหละไม่เผ็ดหรอก แหม ไปดูคลิปอะไรนะ เพื่อนแซบเวอร์ เห็นใส่พริกแค่นั้นบอกว่าเผ็ดเผ็ดที่ไหนไม่เผ็ดหรอก <laughs> หนูหนูไปเห็นอยู่ พริกติดเดียวไม่เผ็ดหรอก
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดหรอก
ฟังดีๆนะไม่เผ็ดหรอก
<laughs>
ไม่ไม่กะเอาสารอาหารอย่างอื่นเข้าร่างกายเลย
อันนี้เป็นยำยกร้านนะห้าร้อยบาทนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้หนูมาเปิดเอาเลิกกันเนี่ย
ทำไมถึงว่างั้นน่ะ
วันแรกเครื่องจะสลวน จะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ มันต้องวันที่สองมันจะคึกคืนคึกคักขึ้น เปิดบ่ายสี่ครึ่งมาห้าโมงครึ่ง
เออ
<laughs>
เมนูนี้เป็นยำยกร้านนะครับ ใส่มะนาวกันแบบไม่ยั้งไปเลยนะ หอมมะนาว มะนาวหอมหอม
เสน่ห์อยู่ที่การใช้มะนาวจริง
ใช่ใช่
ถ้าเป็นมะนาวปลอมมัน
นี่น้ำปลาร้ายั่วๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืม อืมเดี๋ยวคนนานทะลุแมสแล้ว
น้ำลายไหลเหรอ
อืม เดี๋ยวทำพี่หนุ่มด้วยวันเนี้ย ไม่ได้กินนานคิดถึง
เรียนแบบไหนก็ไม่
ใช่
รอแป๊บนะคะใกล้ถึงคิวแล้ว
หลา
วุ้ยแม่ค้าปากแดงอ่ะ เผ็ดจนปากแดงเลยเหรอ
ได้อยู่
เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อย
หนูก็คิดว่ามันอร่อยแล้วแหละ
ไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่านนะ นะ อันนี้เป็นยำยกรสนะครับ ไข่พี่หนึ่งลงไป
มันเป็น
ไข่แบบเลิศนะ
อืม นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบน้องบีทนะครับ
เพิ่มเมนูละสิบบาทเพราะว่ามะนาว
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาสรุปหอยนางรมได้ใส่ไหม
ใส่ถ้าไหนขาดจะเป็นหอยนางรมเอาไว้เสริม
นี่นะ อืม แต่ปกติก็ให้อยู่แล้วเนาะ
ปกติให้ ถ้ารู้สึกว่ามันจะหมดก็จะใส่อันอื่นแทน
นี่มียำสี่ไข่ที่เขาสั่งไว้แต่ว่ายังไม่ได้
อืม
จบก็ไปสุดที่มาของยำครกจกกี
เนี่ยแหละครับที่มาคำว่ายำครกจกกี
อันไหนขวางทางหนูหนูก็เอาออกไปเลยนะโอ๊ต ฝากแป๊บนึง
อุ้ยแซลมอนดูเนื้อแซลมอนนะ มืออย่าบัง นี่เนื้อช่ำๆแซลมอนเดย์
นี่ไม่เข้าแล้วหนึ่ง
ปลาสวายย้อมสี
มันจัดร้านไปด้วยมันทำไปด้วยมันจะนานหน่อยนะ
รอสองชั่วโมง
<laughs> รออีกก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
อยู่ในช่วงให้อภัย
ปิดฝากล่องเลย
นี่เป็นน้ำยำยกร้านเหรอ
ไม่ไม่ไม่
น้ำยำแถม
จะมีอีกชุดหนึ่ง หนูทำเกินไว้เป็นสี่
วันนี้อยู่ใกล้น้องบีทใจจะละลายแต่งตัวเซ็กซี่มากเลย นมหัวนมออกเยอะปิดหน่อย เออ <laughs> ใช้คนละครึ่งซื้อมามาเสื้อ
ใช่
ใช่
ใส่กระปุกผิดด้วยนะวันนี้
ที่ที่มามาเป็นลูกค้าน้องบี อยากจะสมทบทุนทำทำนม
อ๋อสมทบทุนทำนม
น้องจะไม่มีทุกอย่างที่พี่มี
ปิดฝา
ของใส่
อันนี้ปิด
ต่อด้วยอะไรครับ
เออโอ๊ตเลิกแกะก่อนแล้วเอาอันนี้ใส่กล่อง หอยแครงมันแกะแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบนะ ขายละสองร้อย
ของหนูปลาร้าหมดเลยใช่ไหมตัวเล็ก ปลาร้าหมดเลยเนาะ
ของพี่กุ้งเสร็จยัง
เสร็จแล้วเดี๋ยวรออันนี้ก่อนมันยังไม่ใส่กล่องให้หนูเลย
ไอไอไอเนี้ยมันไข่ละสองร้อยไอเนี้ยสองร้อย
สี่ไข่ใช่ไหมอันนี้อันนี้ของไข่นิดนี่ของพี่
ยกเออ
อืม
ยกร้านเท่าไหร่
ห้าร้อยสามสิบ
แล้วก็อันนี้เพิ่มเมนูละสิบบาทเพราะว่ามะนาวขึ้นใช่ปะ
ใช่ใช่
ทำเมนูก็อีก
กล่องใหญ่
เป็น
มามาเอาเอาข้าวโพดมา เดี๋ยวจัดการเอง ดูสลวนสลวน
แปดร้อยสี่สิบห้าร้อยสามสิบ
<laughs> มีจ้องหน้านั้นหนึ่งก็บอก
ฮะ
ห้าร้อยสามสิบ
เออ
อันนี้อย่างละสองร้อยสิบบาทเป็นแปดร้อยสิบบาท
อ่าปิดเลย
เป็นพัน
อืม
เจ็ดสิบบาท
พันเท่าไหร่นะ
พันห้าเจ็ดสิบบาท
โอ้ล้างจานแล้วเด็ก
เอาใหม่ไม่ใช่ครับ สามเจ็ดสิบ อืมสามเจ็ด
เออ
นี่เป็น
ล้าง
<laughs>
ไข่ปูนะครับอืม
จานแล้วเด็ก
อย่าแกล้งกันสิคะ
ดูหน่อยดูหน่อยอืม
อ่ะ ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เอารถมา
อีกร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วก็
ขาดอีกเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ไข่แมงดาเนาะ
เอ้ามีมีที่กินนี่อันหนึ่งนะ
อืม
คิดแล้วใช่ไหม
คิดแล้วค่ะ อันนี้เป็น ไข่แมงดา
จุกๆไปเลย
จุกๆไปเลย จุกๆไปเลยเอา
อ่าจะหมดแล้วนะโลละโลละพันห้าใส่จะหมด ขาดร้อยร้อย
แปดสิบ
พี่มานะ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
อันนี้แถมไปให้แกน
Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
อืม
น้องบิ๊กขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ